ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้านทาง IPM ที วี SatunChannel ค่ะและสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะดิฉันภัทรียพรมาลินีค่ะก็ยังคงอยู่นอกพื้นที่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าออกนอกสตูลนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะและก็ถูกข่าวสารโบเรานั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลเพราะว่านี่คือช่อง Satun Channel ขับเครื่องเรื่องคนสตูลนะคะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะดิฉันก็ยังอยู่ในพื้นที่ของบ้านทาจีนตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะแล้วก็เป็นบริเวณหรือว่าพื้นที่ที่ว่ามีการที่ว่าจะจัดทำถนนผ่านอุโมงค์นะคะสตูลเปอร์ลิสค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะบรรยากาศของดิฉันเป็นผือมังลาสวยไหมคะนะคะนี่แหละเทบอกว่าสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จริงๆเลยนะคะไม่ได้โมค่ะใครเทวาชื่นชอบธรรมชาติเทวาสวยๆบรรยากาศเทวานะคะลมเย็นสบายใจค่ะทางทางบกแล้วก็ทางทะเลนะคะมาเทสตูลไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแต่ว่าข้อเตือนนะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวแล้วลงไล่สตูลแล้วจะโยต่อก็ไม่ว่ากันนะคะเอาละค่ะมาถึงในช่วงนี้นะคะดิฉันก็จะมีเรื่องราวข่าวสารมานำเสนอกันเช่นเดิมค่ะข่าวสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะในเรื่องแรกเลยค่ะเดี๋ยวนะคะจะพาไปเล่นในการเตรียมการประชุมห้าทางออกประเทศไทยนะคะเดี๋ยวจะมีการให้ทันค่ะได้รับชมกันว่าการประชุมในการเตรียมการในครั้งนี้เป็นบันปรือมั่งนะคะสำหรับการตรวจสอบและก็ค้นหาความจริงเพื่อการปลองดองแห่งชาติค่ะก็คือว่าห้าทางออกประเทศไทยรวมกันนั่นเองนะคะวันที่หกกรกฎาคมค่ะเทโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เซสิบสองนะคะเพราะว่าถึงวันนั้นแล้วความคืบหน้าจะเป็นปันเปือก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องต่อไปค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการหน่วยงานราชการนะคะมาตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้บ้านหัวควนนะคะก็อยู่ที่ตำบลควนสตออำเภอควนโดนนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะไปเล่นนะคะว่าเทนี้เทบ้านหัวควนนั้นนะคะมีอะไรดีมั่งค่ะต้องบอกว่ามีของดีอย่างแน่นอนเลยถ้าว่านะคะไม่มีอะไรบ่เราก็ไม่นำมาเสนอโทรไหมคะเพราะฉะนั้นทีนี้ค่ะศูนย์เรียนรู้บ้านหัวควนตำบลควนสตอนี่ต้องมีของดีติดตามกันได้เลยในรายการนะคะส่วนในเรื่องต่อไปค่ะนี่เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาประเภทหนึ่งเป็นกีฬามหาสนุกนะคะนั่นคือการปิ้ว ปิ้ว เตะค่ะไม่มีปี๊บให้เตะนะคะ อันนี้ค่ะเป็นการแข่งขันเตะปี๊บค่ะเทกีฬาชุมชนสัมพันธ์ตำบลคลองขุดเทว่าเขาจัดการแข่งขันเทผ่านมานะคะก็จะมีคุณปู่สู้ซ่าทั้งหลายค่ะเตะปี๊บนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าคุณปู่หรือว่าคุณลุงนั่นนะคะเตะปี๊บดังเลยมาค่ะนี่คือการแข่งขันเตะปี๊บนะคะรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนเลยค่ะสุดท้ายนะคะไปในเรื่องของอาหารการกินกันบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดสตูลค่ะโรตีซอรายนะคะถ้าว่าฟังเชิงนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรือว่านึกภาพไม่ออกบางคนนะก็เรียกว่าโรตีรางแห่ค่ะอ่าอาจจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ารางแห่ก็นึกถึงถือว่าเป็นตาตาประสานประสานซ่านกันก็คล้ายๆกับแห่นั่นแหละนะคะแล้วเธอก็ดูว่าไปจุ่มกันน้ำแกงน้ำแกงต้มแม่นั้น เลิศเลยอาหารชั้นเลิศเลยนะคะก็เป็นอาหารว่างที่ว่าคนสตูลนั้นเขารับประทานกันค่ะนะคะเดี๋ยวไปติดตามวันหน้าตาผันผืนนะคะให้ชิมเลยออกนอกจอเลยนั่นนะคะทั้งหมดนี้คือข้าวที่ว่าดิฉันจะนำมาเล่าในรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ เราก็มาแลในเรื่องของการประชุมพูดจาห้าทางออกประเทศไทยนะคะความขัดแย้งทางการเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะก็สร้างความเสียหายเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสังคมการเมืองทำให้ประเทศชาติขาดความมั่นคงและก็สูญเสียอำนาจการแข่งขันกับภูมิภาคอื่นๆนะคะจึงจำเป็นที่ต้องมีการฟื้นฟูความสงบสุขและขจัดความขัดแย้งที่ว่าเกิดขึ้นค่ะในประเทศไทยของเรานะคะที่ห้องประชุมโต๊ะพยาวังศาลากลางจังหวัดสตูลค่ะมีการจัดการประชุมคณะดำเนินดำเนินการจัดเวทีเสวนาห้าทางออกประเทศไทยโดยมีนายเอกรัฐดีเซนปลัดจังหวัดสตูลค่ะเป็นประธานในการเปิดประชุมจึงได้แจ้งถึงเรื่องของคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนได้อนุมัติโครงการจัดเวทีประชาชนเสวนาห้าทางออกประเทศไทยตามข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปลองดองแห่งชาติหรือว่าปคอปเห็นชอบให้การดำเนินการจัดเวทีประชาเสวนาในเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดเวทีทั่วประเทศไทยนะคะในส่วนของจังหวัดสตูลของเราเองนั้นก็ได้มีการคัดเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลค่ะให้เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดเสวนาโดยใช้สถานที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะคะกลุ่มเป้าหมายผู้ที่ว่ามารวมเสวนาจำนวนสี่ร้อยคนค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจและก็เตรียมความพร้อมบุคลากรและสถานที่ในการจัดเสวนาครั้งนี้นะคะ รวมทั้งกำหนดการต่างๆในวันนั้นส่วนของการเปิดเวทีในวันที่หกกรกฎาคมนี้ค่ะพูดจ้าห้าทางออกประเทศไทยทางทีมงาน Satun Channel ของเราจะนำความเคลื่อนไหวมาหลายฟังกันในรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อไปค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าความคืบหน้าเป็นผันพรือนะคะก็ยังสามารถที่จะติดตามทางช่อง Satun Channel ได้เลยค่ะช่องสองสองเก้านะคะในเรื่องของการตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปลองดองแห่งชาติค่ะหลังจากวันที่หกกรกฎาคมนะคะที่โรงเรียนประชานุเคราะห์สี่สิบสองค่ะพวกเรานี่แหละนะคะจะนำมาเล่ากันว่าสรุปแล้วนะคะเขาคิดกันผันเพอปรึกษากันผันเพอค่ะเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะหาทางออกกับประเทศไทยของเรานะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนั่นแหละบอกแล้วว่าใครเทวานะคะอยากจะติดตามข่าวสารสตูลบ้านเราไม่พลาดรับประกันว่าอินเทรนด์ตลอดไปเลยก็ก็ติดหน้าจอไว้เลยเลยเวลาถึงรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะในเรื่องต่อไปค่ะในเรื่องนี้เป็นเรื่องของการไปตรวจนะคะหรือว่าเยี่ยมกันแล้วกันนะคะที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวควรค่ะบางคนก็คงจะงงว่าเอ๊ะที่ไหนหน้าบ้านหัวควรถ้าเกิดว่าบ้านกูบังปะโลดโลจักไหมบางคนอ๋อนะคะว่านี่นั่นเขารวมกันแล้วนะคะมาเป็น บ้านกูบังปะโลดค่ะโยเทตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลบ้านเรานี่เองนะคะเทนั้นค่ะชุมชนบ้านหัวควนนั้นเขามีอะไรดีมากมายเลยนะคะใครเทว่าสนใจติดตามข่าวนี้เลยเลยค่ะ ไปเทศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวควนนะคะเพราะว่าทางหน่วยงานราชการก็ไปตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะศูนย์เรียนรู้ชุมชนเป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูลข่าวสารความรู้ของชุมชนที่จะนำไปสู่การเสริมกระบวนการเรียนรู้สำหรับประชาชนในชุมชนเป็นแหล่งเสริมสร้างโอกาสให้การเรียนรู้การถ่ายทอดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การสืบทอดภูมิปัญญาวัฒนธรรมค่านิยมและเอกลักษณ์ของชุมชนโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้เพื่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมก่อให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้และกระมุงการพัฒนาแบบพึ่งตนเองเป็นศูนย์ของประชาชนที่จะดำเนินการโดยประชาชนและเพื่อประชาชนนะคะก็จะก่อให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ เทศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวควรอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลได้เข้าสู่โครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเพื่อที่จะคัดเลือกไปสู่ระดับจังหวัดในการคัดเลือกมีนายพิสารอาแวในอำเภอควนโดนและก็ส่วนหน่วยงานราชการมารวมตรวจเยี่ยมชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นค่ะมีการนำเสนอผลงานดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงผลงานของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ สำหรับบ้านหัวควรเดิมเป็นหมู่ที่หกตำบลกูบังปะโลดต่อมามีการรวมตำบลกูบังปะโลดกับตำบลควนสตอและชายเจอว่าตำบลควนสตอจึงเป็นหมู่ที่แปดตำบลควนสตอคำว่าหัวควรนั่นเรียกตามลักษณะภูมิศาสตร์ก็คือเดิมบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ราบสูง รอบๆเป็นเทราบหลุม ปัจจุบันมีนายอุมอดลี่เยาเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็ง มีองค์กรที่ว่ามีความสมัครสามัคคีเอื้อเฟื้อเพื่อแพ้ช่วยเหลือ เห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็คนในชุมชนบ้านหัวขวนนั้นก็มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ มีกิจกรรมในชุมชนอย่างเช่นว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ร้านค้าชุมชน ครัวเรือนด้านเศรษฐกิจพอเพียงอาทิ ปลูกผักบ่อสารพิษบ่อเลี้ยงปลา ปลาดุกนะคะ เลี้ยงแพะเป็นต้นค่ะ ในตอนหน้าทีมงาน Satun Channel ของเราจะนำกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มานำเสนอแบบเจาะลึกนะคะ ท่านผู้ชมได้สนใจก็ติดตามได้เลยค่ะ ทางช่อง Satun Channel ของเรา ค่ะสำหรับเทชุมชนบ้านหัวขวนนั้นนะคะ ก็ถือว่าสามารถที่จะตรงไปศึกษาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ กับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในการเทวาจาขุดบ่อเลี้ยงปลานั้นเป็นพลัมเพอค่ะ หรือว่าปลูกผักในรูปแบบของการปลอดสารพิษนั้นเป็นพันเพอค่ะ แล้วก็ไปถึงในชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะคะว่าบ้านหลังนั้นนั้นนะคะ รวมกลุ่มกันในการเทวาจะจัดทำสิ่งที่ว่ามีประโยชน์ในชุมชนค่ะ มีสวนสมุนไพรนะคะ มีผักปลอดสารพิษเลี้ยงแพะก็ดีค่ะ อีกหลายๆอย่างเลยใครเดี๋ยวว่าสนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้ แล้วพวกเรานี้แหละทีมงาน Satun Channel ค่ะ ก็จะไปเจาะในแต่ละกลุ่มในแต่ละท่านค่ะ ให้ได้รับชมกันต่อไปนะคะว่าแต่ละท่านนั้นก็ทำกันพันเพลือค่ะเทชุมชนบ้านหัวขวนค่ะ ติดตามกันต่อไปกันแล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องต่อไปนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้ <laughs> ไม่ใช่ว่าพาไปวิ่งค่ะ แต่ว่าจะพาไปเตะปิ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลว่าคุณปู่สู้ซ่าทางไร้ดันอย่างคงเตะปิ๊บดังลือมาค่ะ กับการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ กีฬาชุมชนสัมพันธ์ตำบลคลองคุดค่ะเทโรงเรียนสตูลวิทยา มาถึงกีฬามหาสนุกกันบ้างนะคะ รับประกันว่านอกจากว่ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วอาจจะอดหัวเราะออกมาไม่ได้เลยค่ะ ในความสนุกสนานของการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเตะปี๊บนั่นเองค่ะ ในการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ตำบลคลองคุดนะคะ สุภาษิตไทยเทวาเตะปี๊บไม่ดังไม้ความว่าผู้สูงวัยเทวาหมดพลังหรือว่าหมดแรง อาจจะไม่ถึงหมดสมรรถภาพก็ได้นะคะ จึงมีคำคำนี้ขึ้นมาในการจ่ายแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเทมีชื่อว่าแข่งขันเตะปี๊บค่ะ เพื่อให้คนแก่ๆหรือว่าผู้ที่ว่าสูงอายุได้ใช้ความสามารถให้เต็มที่ในการเตะปี๊บในเชิงลบก็คือว่าลบคำสบประมาทเทวาเตะปี๊บไม่ดังนั่นเองนะคะ มาแลกกีฬาชนิดนี้กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่ยากเลย มีแค่ปิ๊บหรือว่าติ้นถือว่าบ้านเราเรียกกันนะคะ ปิ๊บแบบนี้ก็หาได้ง่ายเพราะว่าตามร้านค้าเขาจะมีขายยิงในช่วงของเทศกาลฮารีรายาค่ะ จะเป็นที่ต้องการมากเลยของคนที่ว่าต้องเอาไปใส่ขนมเทวธรรมนะคะ เพราะว่าขนมที่ว่าทำเองนี่แหละจะต้องเก็บไว้ในปี๊บค่ะเพื่อที่จะรักษาความกรอบและก็หมดไม่ให้เข้าไปนะคะแต่ว่าปี๊บที่เอามาใช้เตะนี่ต้องเป็นปี๊บที่ว่าไม่ขึ้นสนิมนะคะเพราะว่าถ้าขึ้นสนิมแล้วเอามาเตะกันสนิมจะเล่นพลานค่ะแล้วก็ผู้ที่ว่าเล่นผู้ชมอาจจะเนี่ยได้รับบาดทะยักกันไปแล้วนะคะแล้วก็มีตลับแมตค่ะเพื่อที่จะวัดระยะทางนะคะการแข่งขันก็ง่ายๆให้ผู้ที่ว่าแข่งขันแต่ละคนนั้นเตะปี๊บให้ไกลมากที่สุดนะคะโดยใช้ตลับแมตวัดจากปี๊บที่ว่าเตะไปยังจุดที่ปี๊บไปถึงค่ะใครที่ว่าเตะไกลที่สุดคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะเห็นไหมคะว่าคุณลุงที่ว่าอายุเยอะแล้วเรียกได้ว่าจะสิบอัพกันทุกคนค่ะนั่นแหละคุณปู่ซูซ่าทั้งหลายค่ะจากที่ว่าแกเตะแต่ละครั้งเห็นไหมคะว่าเตะดังปิ้งปิ้งปิ้งเดี๋ยวก็ไกลด้วยนะคะบางครั้งก็เตะแรงว่าหรือว่าไกลว่าวัยรุ่นด้วยซ้ำไปค่ะอันนี้อยู่ที่ความฟิตของแต่ละคนที่หลังเห็นผู้สูงวัยก็อย่าเที่ยวไปถามว่าเติ้นนั้นเตะปีบดังเลยไหมนะคะ <laughs> เพราะว่าบางคนนั้นแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วแต่ว่าด้วยการเทวานะคะท่านได้ออกกำลังกายแล้วก็มีกำลังใจดีๆจากลูกหลานทำให้คนเหล่านี้ค่ะใช้ชีวิตอยู่ยังไม่สั้นโดด แล้วก็ไม่โดดเดี่ยวนะเราทุกคนก็อย่าทอดทิ้งแล้วก็ต้องดูแลพวกเขาไปตลอดนะเพราะว่าคนเทวา เขาเรียกได้ว่านะคะเป็นหนี้บุญคุณชีวิตเราด้วยซ้ำไปเพราะว่าตอนเราเด็กๆนั้นท่านเหล่านี้นี่แหละถือว่าเป็นผู้ที่ว่าเลี้ยงดูเรามาเติบโตมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะสนุกสนานอย่างแรงเลยสำหรับการเตะปี๊บนะคะเห็นไหมคะว่าคุณปูหรือว่าคุณลุงทั้งหลายค่ะอยู่เจ็ดสิบว่าแล้วเตะปี๊บดังเพ่งเพ่งเพ่งอยู่เลยค่ะก็แสดงว่ามีสุขภาพพรรณนามัยถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงค่ะนั่นแหละการออกกำลังกายใครถือว่าได้ออกกำลังกายต่อเนื่องนะคะอายุเท่าไรไม่สำคัญและสีหน้าหน้าตาเจ็ดสิบอยู่เหมือนห้าสิบเลยนะคะลดไปเลยยี่สิบปีหายไปเลยค่ะสำหรับคุณปู่สู้ซ่าทั้งหลายนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการแข่งขันกีฬามหาสนุกค่ะการเตะปี๊บนะคะเทกีฬาชุมชนสัมพันธ์ตำบลคลองคุดที่ว่าจัดขึ้นที่โรงเรียนสตูลวิทยาที่ผ่านมานะคะและถ้าเกิดว่าชุมชนไหนมีการแข่งขันกีฬาถือว่าแปลกแหวกแนวสนุกสนานค่ะเลยเดี๋ยวว่าเรียกเสียงว่ารอกันลั่นสนามเลยบอกพวกเราได้เลยค่ะยินดีที่นำไปเผยแพร่เพื่อเทจานะคะไม่ใช่มานั่งหน้าเครียดอยู่หน้าจอ Satun Channel ค่ะอยากจะให้หนังวัวรอหนังยิ้มใบหน้ามีความสุขค่ะนะคะได้รับได้รับข่าวสารขอบเขืองเรื่องคนสตูลเลยค่ะไปจะเรื่องต่อไปอันนี้ต้องรับประกันว่าจิตใจนั้นนะคะเบิกบานอย่างแน่นอนโดยเฉพาะใครที่ว่าชอบกินนักชิมทั้งหลายค่ะจะพาไปชิมโรตีซอรายอืม เกินน้ำลายคอกหนึ่งก่อนลาวนะคะก่อนเดี๋ยวจะลาวต่อไปค่ะหรือว่าเรียกว่าโรตีรางแห้นั่นเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วกินร้อนๆกับน้ำแกงแกงต้มแม่นั้น แล่งต่อไม่ไหวแล้วไปติดตามข่าวนี้กันดีว่าค่ะ มาถึงเรื่องของขนมพื้นบ้านอร่อยอร่อยอีกอย่างหนึ่งแล้วลาวนะคะนั่นคือขนมหรือว่าเป็นของว่างก็ได้ค่ะที่เรียกว่าโรตีซอไรหรือว่าโรตีรางแห่นั่นเองนะคะโรตีซอไรขนมพื้นเมืองโบราณที่ว่าห้าทานได้เฉพาะจังหวัดสตูลบ้านเราค่ะในเมืองสตูลบ้านเรานี้ด้วยความที่ว่ามีเสน่ห์ของความหอมอร่อยจากแผ่นแป้งนะคะตลอดจนความหอมมันเค็มของน้ำกะทิค่ะหากว่าได้ริมชิมรสเมื่อไล่แล้วต้องติดใจอย่างแน่นอนเรียกได้ว่าร่อยจังหู้นะคะเทลานที่เคปาร์คเทศบาลเมืองสตูลค่ะก็เป็นหน่วยงานที่ว่าส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านได้นำโรตีซอไรหรือว่าโรตีดังแห่นี่แหละเป็นขนมพื้นเมืองโบราณมารวมในงานที่เคปาร์คในวันก่อนด้วยนะคะทีมงาน Satun Channel ของเราค่ะก็เลือกไปเห็นขนมโรตีซอไรซึ่งทำจากแป้งสาลีคล้ายกับโรตีนั่นนะคะแต่ว่าขนมโรตีโซไรนั้นจะใช้แป้งเล้วๆค่ะเวลาทำต้องตักใส่พิมพ์แล้วก็ร่อนลงในกระทะให้เป็นลักษณะเป็นซ้ายนะคะโดยใช้เนื้อแป้งส่วนใหญ่นั้นจะผสมสีธรรมชาติค่ะเพื่อความสวยงามอย่างเช่นว่าสีเขียวก็ผสมจากใบเตยนะคะนอกจากว่าได้สีสวยแล้วกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะสีขาวก็คือสีของแป้งดังเดิมนั่นเองนะคะส่วนสีเหลืองค่ะเป็นสีของฟักทองที่ว่ามีส่วนผสมทำให้สีเหลืองนวลแล้วก็กลิ่นหอมของฟักทองด้วยนะคะ ส่วนมากแล้วเราจะเห็นสามสีนี้ค่ะเมื่อว่าแป้งสุกแล้วก็จะตักแล้วก็พับให้สวยงามโรตีซอรายบางแห่งเรียกว่าโรตีรางแห่นี้นะคะด้วยรูปร่างของขนมค่ะถือว่าเหมือนกับรางแห่สำหรับรสชาติของขนมก็จะมีรสจืดแต่ขนมนี้ถ้าว่ากินควบคู่กับน้ำแกงซึ่งเป็นน้ำแกงกะทิผสมน้ำตาลและก็เกลือเล็กน้อยค่ะเมื่อกินคู่กันก็จะมีความหอมมันเค็มนะคะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบค่ะหรือว่าจะรับประทานกับแกงต่อแม่ก็ไม่ว่ากันอันนี้แอบกระซิบประวานนะคะทีมงานได้ชิมแล้วค่ะร่อยอย่างแรงเลยนะคะนอกจากว่าน้ำแกงถือว่าทำจากกะทิแล้วยังที่บอกว่าสามารถกินกับน้ำกะทิทุเรียนได้โอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินึงค่ะถือว่าแตกต่างแต่ว่าเชื่อแน่ว่ามีความอร่อยอย่างแน่นอนนะคะซึ่งโรตีโซไรนี่ก็ถือว่าเป็นขนมที่ว่าหากินค่อนข้างจะยากอีกชนิดนึงค่ะ มีให้กินเฉพาะในช่วงเทศกาลเท่านั้นนะคะแต่ถ้าหากว่าจะกินกันจริงๆก็คงจะได้กินกันมั่งค่ะที่อำเภอละงูหรือว่าที่ตำบลเจบิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลของเราก็ยังคงมีให้ชิมค่ะ ค่ะโรตีซอไรหรือว่าโรตีรางแห่นั่นก็เป็นนะคะของว่างนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดสตูลค่ะใครที่ว่าอยากจะรับประทานนะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้เลยค่ะสตูลบ้านเรามีของดีมากมายถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆก็ตามแต่นะคะในเรื่องของบรรยากาศธรรมชาติสวยๆทางทางบล็อกทางทะเลค่ะอยากจะแนะนำโดยเฉพาะทำผูผ้าแผ่นนะคะไปลองแกงกันเทมานั่งค่ะแล้วก็ไปเที่ยวต่อที่ทะเลอันดามันนะคะเกาะตะรุเตาอาดังลีเปราวีหินงามจ้าแต่ใหญ่กันไม่หมดค่ะนะคะเด็กเดียวว่า สามารถที่จะมาพักผ่อนได้ทั้งเดือนเลยนั่น <laughs> ใครเทวานะคะมีเวลาว่างๆค่ะข้อเชิญเลยนะคะรวมทั้งอาหารพื้นเมืองของสตูลบ้านเราก็เยอะแยะมากมายเลยใครที่อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างหน้าตาพันผือน่ากินแบบไหนนะคะก็ติดตามชมได้เลยค่ะทางช่อง Satun Channel นะคะมาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเสียดายอย่างแรงเลยค่ะเพราะว่าข้าวเถว่าพวกเราอยากจะนำมาเล่านั้นนะคะเป็นปึ้งเลยค่ะเรียกได้ว่าทีมงานของเรานี่ขยันจอมขยันกันเลยทีเดียวนะคะเห็นตรงไหนถือว่าเป็นเรื่องก็นำมาเล่ากันค่ะในรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันนะคะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะดิฉันคงต้องขอลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะตอนนี้ที่จังหวัดสตูลบ้านเรานั้นฝนตกไม่ได้หยุดเลยค่ะยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทางตัวท่านเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวของท่านที่ท่านรักค่ะวันนี้ดิฉันภัทรียพรมาลินีต้องขอลาทุกท่านแล้วนะคะติดตามรายการกันไหมในรายการเล่าข่าวชาวบ้านในวันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วน นั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
Satun Channel คือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ทั้งข่าวสาร ความเคลื่อนไหว เหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณี อาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
SatunChannel กระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่น หลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ ตีแผ่ทุกเรื่องราว เข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเรา เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของ SatunChannel SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
Satun Channel ทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม ข่าวสังคม ข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM ที วี จานส้ม ช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวใน SatunChannel
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
SatunChannel คือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณี อาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
SatunChannel กระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของ SatunChannel SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
SatunChannel ทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้านข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรมข่าวสังคมข่าวประชาสัมพันธ์และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูลติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM ที วี จานส้มช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้านทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวใน SatunChannel